สวัสดีทุกท่าน ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ ดอกจานพาเลาะ ขณะนี้ผมยืนอยู่ ริมถนนมหาชัย ข้างหน้าด้านซ้ายมือนี้ก็คือวัดราชนัดดา หรือวัดโลหะปราสาทที่เรารู้จักกันดีนะครับ ส่วนทางขวามือที่จะพาไปชมนี้ก็คือ สวนสาธารณะ ชุมชนป้อมมหากาฬนั่นเองครับ เดี๋ยวนี้กลายเป็นสวนสาธารณะสวยๆ ให้ประชาชนได้ออกกำลังกาย ได้พักผ่อนทำกิจกรรมกันแล้วนะครับ กำแพงโบราณนะครับเนี่ย ดูอิฐครับ กำแพงโบราณคู่กรุงรัตนโกสินทร์ก็ว่าได้ครับ นี่ก็คือแผนผังบริเวณ ขวามือก็คือวัดสะเกศ ซ้ายมือก็คือวัดราชนัดดาราม โลหะปราสาท ข้างหน้าก็คือถนนราชดำเนินกลาง สะพานผ่านฟ้าลีลาศ ตรงกลางนี้ก็คือป้อมมหากาฬครับ ตอนนี้เราจะมาชม สวนสาธารณะป้อมมหากาฬครับ นับว่าเป็นสวนที่ร่มรื่นนะครับ สำหรับออกกำลังกายเป็นอย่างดี มีต้นไม้ใหญ่ มีทางวิ่งออกกำลังกาย เรียบสวยงามครับ นับว่าได้รับการดูแลเป็นอย่างดี จากกรุงเทพมหานครครับ อันนี้คล้ายๆต้นไทรครับ ต้นใหญ่มากเลย ก็ดีนะครับลูกไทรจะได้เป็นอาหารของนกด้วย อาศัยพึ่งพากันไป ทั้งคนและสัตว์ มีเหมียวด้วยนี่ โอ้โห มีเหมียวด้วยครับ เราจะมาทักทายเหมียวหน่อยดิ เจ้าถิ่นด้วยเรา ต้อนรับแขกหน่อย สวัสดีครับ <laughs> ไปเป็นไกด์ให้หน่อยเร็ว เหมียวเจ้าถิ่นครับพี่น้อง <laughs> เห็นแมวไม่ได้นะครับ เอ็นดู โดนแมวตกมาหลายตัวแล้วครับ ตอนนี้ พอแล้วครับเลิกเลี้ยงอยู่บ้านก็4 ตัวแล้ว เก็บมาเลี้ยงทั้งนั้น <laughs> ทำไปทำวัคซีนทำหมัน ดีหน่อยทำหมันฟรีที่เขตดินแดงครับ เขามีให้ทำหมันฟรีตลอด ฉีดวัคซีนฟรีด้วย นี่ก็คือ ข้อดีของกรุงเทพมหานครนะครับ ที่เขตดินแดงเขาให้ทำหมันฟรี ทั้งหมาแมวฉีดวัคซีนฟรี ไม่เป็นภาระเราเท่าไหร่นะครับถึงเราจะเก็บมาเลี้ยง ก็มีแต่ค่าอาหาร ให้ แมวกินแค่นั้นเองครับ เรามาเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ภายในสวนแห่งนี้ ไม่เคยเข้ามาสักทีเลยนะครับเนี่ยตั้งแต่เขาทำเสร็จ เมื่อก่อนมันเป็นชุมชนนะครับเพราะว่า เป็นชุมชนป้อมมหากาฬ เราจะเห็นตรงนี้ขายพลุขายอะไรครับเมื่อก่อนขายพลุขาย บั้งไฟ ขายดอกไม้ไฟพวกนี้ครับชุมชนตรงนี้ เราจะมาเมื่อก่อนเราจะมาลอยกระทงแถว บางลำพู เราจะผ่านมาเราจะเห็นวางขายตรงหน้ากำแพงนี้ครับ เป็นพลุดอกไม้ไฟครับ เดี๋ยวนี้เขา จัดสรรให้ไปอยู่ที่อื่นแล้ว โดยให้กทม.เข้ามาดำเนินการปรับปรุง เป็นสวนหย่อมให้ออกกำลังกาย ตรอกนกเขาครับป้ายนี้ ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ชาวมุสลิม มาจากสงขลา นำเอากรงนกชวา และนก ปลอดหัวจุก เข้ามาด้วยนะครับก็เลยกลายเป็นแหล่งขายนกขายอาหารนก สมัยก่อนนะครับสมัยจอมพลป.ช่วงนั้น ป้ายมีบอก ประวัติความเป็นมา ขอโทษครับ อ๋อ คนงานดูแลสวนก็มี ตลอดครับ นี่คือคนงานดูแลสวนครับใส่เสื้อสีฟ้า ตรอกถ่าน ประวัติของตรอกถ่าน สมัยก่อนนะครับ คือ ที่ส่งขายถ่านนั่นเองครับ ด้านหน้าก็คือป้อมมหากาฬครับ ยังสมบูรณ์สวยงามอยู่นะครับ สีขาว นี่คือทางเข้าทาง ติดกับพลับพลา เจษฎาบดินทร์ ฝั่งนี้จะเห็นปืนใหญ่ เราก็จะเห็นโบกะอาคารโบราณเก่าแก่อีกหลังหนึ่งนะครับ นี่คงจะเป็นอาคารคู่กับป้อมมหากาฬมาสานานครับ ยังเหลือสิ่งปลูกสร้างหลงเหลืออยู่ หนึ่งอันก็คือ อาคารโบราณแห่งนี้ครับ รอยผุไปตามกาลเวลา บ่งบอกถึงความเก่าแก่ สร้างด้วยอิฐมอญครับ ไม่ว่าเมื่อก่อนนี้ใช้เป็นอะไรก็ไม่ ทางนี้ก็คือ คลองมหานาคครับ คลองมหานาคจะมีเรือวิ่งด้วยนะครับ เรือนี้จะวิ่งไกลมากนะครับ วิ่งจากโน้นแถว รามคำแหงนั่นครับ คลองแสนแสบ มาจากคลองแสนแสบผ่านเดอะมอลล์ประตูน้ำ ผ่านลาดประสงค์ มาถึงที่นี่ครับ นับว่า เป็นเรือที่ ยาวไกลอีก ลำหนึ่งนะครับ เป็นทางเลือกของคนสัญจรทางน้ำ เดี๋ยวว่างๆเราจะพาลงเรือกันครับ โอ้โหต้นโพต้นนี้ใหญ่มาก ถ้าเราไม่เอามอไซค์มานี่ นั่งเรือกลับได้ด้วยครับ <laughs> นั่งเรือกลับไปลงที่เพชรบุรี ถนนเพชรบุรีนะครับ ของมหานาคสุดอยู่ตรงสะพาน ที่จะข้ามไปภูเขาทอง ส่วนไปทางซ้ายมือนี้ก็คือคลองบางลำพูครับ บางลำพูก็จะผ่านย่านบางลำพู ไปออกแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงแถว ป้อมพระสุเมรุนะครับ ตรงที่สวนสันติชัยปราการ ตรงป้อมมหาการมีปืนอีกหนึ่งกระบอกตรงนั้น แล้วก็ปืนใหญ่อีกหนึ่งกระบอกตรงนี้ ปืนใหญ่รักษาวังสมัยโบราณ ฝั่งนี้จะมีปืนครับ เราก็เดินออกมาที่ถนนราชดำเนินกลางแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ดอกจานพาเลาะ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ